สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคนเห็นยังได้น้องลุง
ดังไฟหนึ่งเขาให้แม่โอน
ดังไฟหนึ่งเขา
ถ่ายแม่โอนลงมา
ยังบ่ยังบ่มืด มื้อนี้สบายดีจ้า น้องนัดมาอยู่กับตาเมฆกับน้องลุงค่ะมาเอาตาเมฆค่ะ ค่ะเสาอ้นเสาอ้นเพิ่นไปผูกแขน หน้าบ่าว หน้าบ่าวน้องนัดเลยน้องลุงกับน้องเมฆอยู่กันสองคนก็เลยมาอยู่นำทอดก็มาแหละกับไอติมแล้วก็ มามาจุนเราไปใส่ จักเราไปใส่เลยไปก็มาบอกน้องนางกันนั่นเนาะ
ยามรถไฟนี่หายแวบไปเลย
อืมใช้แบบโหลดเราเห็น
ไปบ่บอกใครเลยบ่ได้ยินให้สุ่มให้เสียงเลย
เออ น้องลุงพอทีดังไฟหนึ่งเขาเมียนให้เมย์เผื่อเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เพื่อนน้องวัดกับว่าได้เห็นกันกินดอกเพราะว่าใครก็อิ่มมาเบิดเลยเนาะ
อืม
น้องก็สิมา อันนี้ซอยน้องเพื่อนน้องลุง ปลาสลัดอยู่ในเขาตู้เย็นเลย
เอา
เผือกอันนี้ ไปใส่มานางไอติม พูดเอาเขาตู้เย็นไปเลย
หายไปบ่ให้สุ่มให้เสียงเลย
ปลามาไปมาไปคือไปเสียงเลย
อืม
เขาจะบอกโอ้ยนางไอติมไปใส่มาเมื่อกี้นี่ ของน้ำปะ
ไม่เห็น
เลยไปเขาอยู่เพื่อนเขาพู
เออ ไอเหนียว กระเทยนะกระเทยเข้า
ใช่แล้วตามีอีกหน่อยเฮา ฮะ
เอา กินน้ำไม่ติ้มมาเลย ฮะ
ไอ้บอก
โบนะ อ้าวกูว่าเห็นหยอกน้องเฮ่เฮ่เฮ่อยู่
นั่งไปเสิร์ฟเขา
เอาเออเอากูเสียบ
อยู่ใจอยู่หน้าบ้านบ่
โบหยอกน้องสิเร็ว เร็ว
เขามาดิลุงเขาเย็นบ่
อืมเขาเย็นแล้ว
อ๋ออุ่นเขาเย็น ยิบเขา นี่แหละวะ คนนี้แหละวะเขาเย็นนี่
อืมทำไม
มาเขาจกเมียนไห้ เปิดในนอกไฟมันแจ้ง ใครแต่เฮือนเจ้าอัน มันโบลมเนาะแบบหมกดังไฟหะนะเฮือนคอยทำมันลมดังไฟยากยาก
อืมแต่มันมีนะครับ มาถ้าหากบางทีลมมันก็ผัดมาทางนี้
ได้มีกระแพงกันอีก สมุนลมผัดมากับกระแพงตีไปดิ
บางทีไปอยู่อ่ะบางทีก็จุดกับไฟบางเทื่อก็บ่ติดนะ
บ่
ติดลมมันมา บางทีลมมันมาทางไหน มันก็พัด ฝาไฟมันติดก่อน
อืมเอาไฟติดก่อน ควันเลยแบบ ควันเลย
เอาดังไฟกับควันนั่นเลย แต่ละเอียดดังไฟ
มือได้จะไปโรงเรียนวันจันทร์นี้แรกมืออื่นมือฮื้อนี้แรกเดี๋ยวไปโรงเรียน สักแล้วบอกเขือกนะ
อืม บุเป็นจ้ะ
หื
เอาไว้น้ำมันใส่
ทำมาทันสักสิ
นี่น่ะถ้าจะซื้อใหม่
ซื้อซื้อเครื่องใหม่ให้บ่
นี่ ที่กระมวยใหม่
อ๋อตะแพงในกระมวยนี่ค่ะ
เงินใหญ่น้ำอ่ะ
เอาอันน้อยเอามันจะเป็นตะแพง
อ่ะอ่ะอ่ะอันน้อยหาไว้
หลีกควันก่อน
น้องเข่าน้อย
โอ้ อ่า หลีกควันก่อนกูหลีกแล้วก็ยังมาเดี๋ยวนี้ห่วยผมหากระสะนี่เนาะ
เออ เออ
โอ้ย เอาคักคักกว่านี้เอา ควันกระหมักเข้านั่นแหละก็
อืม
มาทางนี้ต่อ ควันแท้ควันมา
ไอจี
ตะเมกกะหรี่กับไอติมมีนอกกูเนาะ
ใส่น้ำกันเด้อ
อืมใส่น้ำเนาะ แป๊บเดียวอุ่นเขาเย็น อุ่นเขาแล้วสิป้อนเข่าน้องเลยยันน้องหิวเข่าต้มไข่เนาะ
โดย
เจ้าก็สิกินอีกบ่ ต้มจากหน่วย
กิน เอ้ยเขาบอกกินดีกว่าเขาอิ่มแล้วกินหมี่บดห่อหนึ่ง
เออทอหนึ่งอิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้ว
ข้าใส่กระต้มให้แต่น้องเนาะ และเอ้ยสิป้อนเขาน้องน้องกินเขาบางทีอะน้องหิวเขา
เอาน้ำจำนี่เนาะ
ใช่ เออโอเคทั้งหมดเลย เรียบร้อย
โอ้ยควัน
ปาดโทควัน
โอ้ยจะเป็นคิ้ว
ปาดปาดปาด
คิ้วด้วยเนาะ
เอาไข่ต้มเลยบอกต้มเอาลงเลยบอกเพราะว่าไข่เย็นอุ่นแป๊บเดียวพอดีไข่สุก
จะจะจะต้มให้น้องแล้วเขาอิ่ม
อืมเดี๋ยวต้มให้น้องค่ะแหละให้น้องหน่วยเดียวก็พอเนาะน้องอีกก็หน่วยหนึ่ง
สองน้อย
น้องกินสองหน่วยพุ
อืม
โอเคสองหน่วยละ ต้มไข่แบบนี้เลย
สองหน่อยก็พอเลย
พอแล้ว ไม่กินไรแล้ว
อ่า
มีซุกไว้ขนาด
สดหมี่จวดจวด
เอาข้าวหมอก่อนเข้าวันนี้
บ่ฮู้ว่าอีแม่สิมาตอนใด
จะสิได้มาไวหรือบอกคือเบิกส่งนะคือสินานอยู่
มาตอนค่ำพอดี
มาตอนข่าวจะสิหนึ่งเขาป้อนน้องเลยนะนี่
มันหลดอีหยังอ่ะ หลดอีหยัง เห็นอยู่หลายมือ
เหมือนยัง
หลดขั้นขาวๆ
นิสัย
ว้าไอ้นะจนจุ่มลง
อืมควัน ใช่เหรอเขาเขาโอ้หลุดอันนั่น บอดโอเค เรียบร้อย ไอไอกินเขา ใส่อีกใส่อีกใส่อีกน้องนัว
พอแล้ว เค็ม
ไอกินเข่าเลยไอกินเข่าจะสิกินเดี๋ยวก็กินเลยไอติมอยากน้ำนองอะเป้าอย่าเข้ามันโหดอีหล่าคำแพง ไอติมป้อนบ่ไอติมป้อนอืมตบมือตบมือตบมือ
อ้า เสี่ยว อ๋อ
ตบมือ เอ๊ะตบมือ
เออตบมืออย่าให้เอ็ดนะตบมือบ่
ตบมื อตบมือให้อายกินข้าวได้หลายบ่ ไอกินข้าวกับไข่เหิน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  แซ่บบ่ พูนขี้มูกหัน
ไหลแล้วเนาะ
ขี้มูกไหลแล้ว
อืม
บอกเอาข้าวใหญ่ให้น้องอย่าเอาไข่ให้น้องอะไรน้อง เบิ่งเออตัดให้ มาไอ้ป้อนน้องก็ได้จะสิกินกินรสอยากนะ
ปอนเอง
จะสิป้อนน้องบ่
เด้อเอาไข่แบบนี้ละ
อืม บ่เอาคำใหญ่น้องอันนั้นเออ บ่เข่าของบ่เอาคำใหญ่ข่อยวะ อืมบ่คำใหญ่อะไรก็ได้ บ่เอาน้อยก็ทำนี่แหละอ่ะนี่นี่นี่
เอา
เอาไป งำมาเขาไข่นี่ จับกินเองบอกเอาจับกิน
เด้อวันนี้ข้ามมา
อืมกินกินเข้าปากโอ้
โต
ตบมือเก่งจังเลย เก่งแท้นี่ อืมกินรสอยากเหรอ เดี๋ยวพ่อมือเบิด
ลูกคมสิค่ะ
อืม อืม
โอ้
ว้าทุกกินเองสิ
เท่
อืมเอาเขาเลย หยุดหยุดหยุดกินข้าวก่อนอย่าเข้าไปใช้แขนบอกเอาเอาดำไปน้องเลยไว้
ลงไปด้วย
ไว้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 แขนเข่าแล้วนี่ แขนไข่แล้วนี่ มึงมักกินไข่แดงเหรอ
อืม
อืมนะกินน้ำ อืมอยากเนาะ
มุก
อันนี้ โอ้ยบ่อยากเลยอยากกินแต่ไข่นะจับกินซะ ป้อนน้องในบางทีน้องอยากให้เจ้า
นี่โอ้แซ่บแซ่บงามงามแซ่บ
แซ่บแซ่บไปแซ่บแซ่บอืมอันจับกินเองอ่ะกินเองนะเอ้า ตกสุดเด้อเอ้า หมูกับพู จับรถ
ไปเรื่อยๆสิปากนะพี่น้อง
อืม จับเอา อืมยายายา โอ้ยมีหมูกับพูอืม
กินน้ำเลย
อันนี้อะ นัวนัว นัวของกันเลยเอา นัวเลย นัวของกันขนาดพูด
อืมนัวของกันขนาดหน่อยปาก
อืมนัวนัวเอา
นัวนัวหวานหวานน้ำหอมหมู
เพิ่นบ่หมักเพิ่นบ่หมักอันนั้นเนาะ
ไข่ผลอัน
บ่หมักไข่แดงเนาะ มากินได้ไข่ขาวหมอเนี่ย
เอ้าแซ่บไปน้ำนัวนัวนัว
อืมนัวนัว นัวแล้วปลาลุงเอ้ย บ่อยากกินข้าว
เออ
ตกตก เอาออกไปเอากินสมาติน อืม อืมอย่ามันอย่ามันอย่าน้องอย่าน้อง
จ้าป่าลูกนี่แซ่บหลาย
อืม เอามือเอามือเอามือ เอามือเร็ว
คุยพวกดิว
อยากกินน้ำวะนี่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  นี่นี่ เผ็ดแล้ว
แกนตุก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 แกนตุกตุกเอ้า
อืมเปียกแล้ว ฮ่า
เอ้า
ฮ่า
ตั้งที่มูกไปแซ่บไปนะ
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะอิ่มแล้วบ่
น้ำนัววะ
โอ้เห็นหากินขนมเลยได้วันนี้ได้
เออเออแป๊บ
เบิร์น ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย